สวัสดีค่ะนักเรียน เป็นไง ทำงานที่ครูมอบหมายเสร็จหรือยังลูก ขยันขยันหน่อยนะลูกนะ อ่านหนังสือเยอะๆนะคะ เวลาคุณพ่อคุณแม่สั่งให้ทำงานอะไร หนูต้องตั้งใจทำนะลูก เรายังไม่ค่อยได้เจอกันเลย มีบางคนที่ได้เจอครูบ้างแล้ว แต่บางคนครูยังไม่เคยเจอเลย ยังไม่รู้ว่าเป็นยังไง หนูต้องเป็นเด็กดีนะลูก ตั้งใจเรียน อ่าวันนี้ครูก็จะมาสอนเรื่องเกี่ยวกับมาตราตัวสะกดในภาษาไทย มาตราตัวสะกดในภาษาไทยมีทั้งหมดแปดแม่ รวมทั้ง ตัวที่ไม่มีตัวสะกด ค่ะ ซึ่งเรียกว่ามาตรา แม่กอกา แม่กอกาก็คือคำที่ไม่มีตัวสะกด จะมีเฉพาะพยัญชนะกับสระ ถ้านักเรียนได้อ่านใบโบกใบบัวไปแล้ว นักเรียนจะเจอหลายคำแล้วลูก อย่างเช่น คำว่า ขา ขา ขอไข่สระอา ขออาขา นะคะ มีพยัญชนะต้นกับสระ หรือ ตา ตอ อา ตา ตอเต่าสระอา งา งองูสระอา งออางา และคำว่าหางแล้วลูก ใช่แม่กอกาไหม หาง งวง ใช่ไหมลูก นะคะ ไม่ใช่นะลูก เพราะคำว่า หางจะมีหอหีบสระอา แล้วก็งองูเป็นตัวสะกด อันนี้ไม่ใช่แม่กอกาลูก หรือคำว่างวง ก็จะมีพยัญชนะต้นคืององู สระอัว แล้วก็งองูเป็นตัวสะกด ทีนี้ครูมีคำตัวอย่าง นะคะ นี่ตัวอะไรเอ่ยลูก ถูกต้อง หมู หมูสะกดยังไงลูก หอ นะคะ มอ อู หมู อันนี้ไม่มีตัวสะกดนะลูก มีพยัญชนะต้นสองตัวคือหอกับมอ แล้วก็สระอู อ่า อันนี้อะไรล่ะ เหมือนกัน คล้ายๆกัน หนู หอ นอ อู หนู สระอูอยู่ที่นอนหนูนะลูก ไม่ใช่อยู่ที่หอหีบ อ่า อันนี้ง่ายหน่อย อะไรเอ่ยลูก ม้า มอ อา มา แล้วมีวรรณยุกต์คือไม้โท ม้า อันนี้ ตัวอะไรเอ่ยบางคนไม่รู้จักลูก แกะ ขนยาวๆนะลูกแกะ กอสระแอะกอแอะแกะ อ่าอ่าตัวนี้ใครๆก็รู้จักแล้วลูกเดินช้าและเกินตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยม อะไรลูก เต่า นะคะเต่า ตอเอาเต่าไม้เอกเต่า นะคะ อ่าอันนี้ล่ะโอ้โหตัวนี้ดุมากนะใครๆเห็นก็กลัวตัวอะไรคะ เสือถูกต้องลูกเสือ สอเอือ เสือ อ่าอันนี้เหมือนกันตัวอะไรเอ่ย งูถูกต้องค่ะลูกงู งออู งู นะคะ ต่อไป อันนี้คือ แม่วัวเห็นไหมลูกมีนมด้วยแม่วัว มอแอแม่ไม้เอกแม่ วออัววัว แม่ วัวอ่าตัวสุดท้าย อันนี้คือ แม่ไก่ นะคะแม่ไก่ มอแอแม่ไม้เอกแม่ กอไอไก่ไม้เอกไก่ แม่ไก่นะคะทีนี้นักเรียนรู้แล้วนะคะคำในแม่กอกาคือคำที่ไม่มีตัวสะกด นักเรียนอ่านใบโบกใบบัวแล้ว ใบโบกใบบัวตัวไหนลูกไม่มีตัวสะกด ตัวไหนคะ ใบโบกหรือใบบัว เก่งมากใบ บัว บอไอ ใบ บอ อัวบัว ใบ บัวนะคะถ้าใบโบกบอไอใบ บอโอ กอมีกอไก่เป็นตัวสะกดนะนักเรียนคงจะเข้าใจแล้วนะลูกนะคะเดี๋ยวครูจะให้ลองทำแบบฝึกหัด ให้นักเรียนเขียนคำที่ สะกดในแม่กอกานะคะคือไม่มีตัวสะกดมีแต่พยัญชนะกับสระ นะคะเข้าใจนะลูกทำได้ไหมเอาละเอาสมุดขึ้นมาลูกเดี๋ยวจะให้เขียนดู นักเรียนหยิบสมุดเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ นะคะเล่มที่ครูเขียนขอไข่ไว้ข้างบน แล้วให้นักเรียนเปิดหน้าไป นะคะอันไหนทำไปแล้วนะเราก็เปิดนะคะนี่เป็นหน้าว่างๆให้เขียนวันที่ก่อนนะคะลูก และครูจะให้ คำสั่งนะครูจะบอกไปว่าให้นักเรียนเขียนคำในแม่กอกาที่เกี่ยวกับญาติญาติคือใครก็คือพ่อ แม่ นะ ปู นะคะไม่มีตัวสะกดน้องได้ไหมลูก น้อง ไม่ได้นะลูกนะนอองอนองไม้โท น้องมีตัวสะกดใช้ไม่ได้ และอีกอันก็เขียนชื่อสัตว์นะคะชื่อสัตว์ อย่างเช่นอะไรลูกชื่อสัตว์ งู เห็นไหม อะไรลูก เต่า อย่างนี้เป็นชื่อสัตว์ที่ไม่มีตัวสะกดนักเรียนอย่ามาเขียนสิงโตนะลูกสิงโตใช้ไม่ได้นะลูกเพราะสออีงอสิงมีงองูเป็นตัวสะกดแต่ถ้าบอกว่าเสือได้ไหมลูกเสือ ได้นะคะอย่าลืมนะลูกเขียนชื่อญาติและชื่อสัตว์ คำในแม่กอกา ตามคำสั่งที่ครูจะส่งคลิปให้นักเรียนดูอีกทีหนึ่ง แค่นี้นะคะลูกหวังว่าคงทำได้นะลูกคราวหน้าเราเจอกันใหม่นะลูกนะสวัสดีค่ะ